ไอ้แหบ ไอ้แหบ วันนี้เอาพ่อพันธุ์บางส่วนมาอาบแดดนะครับ นี่เจ้ากองพันนะ ลูกชายเจ้ากองโจร กองโจรบวกแจ้เก้าล้าน ลูกสาวมนแดงนะครับ เจ้ากองพัน นี่แหบเสน่ห์เป็นไง โชว์ไปที เจ้าดอลล่าร์นะ สตางค์บวกคู่เกิดกังฟู นี่ไง มาถึงก็โชว์ไปที สตางค์บวกคู่เกิดกังฟู กำลังถ่ายขน ขนอ่อนเต็มตัวเลย ตัวต่อไป จอห์นซีน่า จอห์นวิกบวกน้องสาวเจ้าเด็ดดวงนะ หรือจอห์นวิกบวกน้องสาวเจ้ามะเขือเทศ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเด็ดดวงกับมะเขือเทศเป็นคู่เกิดกันนะ นี่นะ เจ้าจอห์นซีน่า ลูกชายเจ้าจอห์นวิกนะ นี่ ตัวจี๊ด ตัวจี๊ด จอห์นวิก VIP ตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้นะ ไอ้ม้าน้ำ ลูกชายเจ้าม้าเหล็กนะ สายที่ สส. บอกว่าเป็นสายโคตรเบอร์แข้งนะ ตัวนี้เป็นม้าเหล็กบวกปลาเงินเหยื่อผู้ใหญ่ไก่นะ ตัวนี้ออกเป็นไก่เยียไปแล้วนะครับ ไก่เยียเลยนะ เริ่มต่อเริ่มยาวแล้ว ยังไม่ได้ตัดเลย ม้าน้ำ นี่นะ ม้าน้ำ หล่อๆ เลยตัวนี้ ตัวนี้ลูกไอ้หลามนะ ลูกเจ้าฉลามนะ ฉลามเทา ฉลามบวกคู่เกิดแม่เทายินเล็ดนะตัวนี้ ฉลามเทา โตมากเลย 3 กิโลกว่า หู สั่น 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 โดนนะ นานๆ โดนน้ำทีสั่น โอ้โถเอ้ย อีกสองตัวไม่ได้เอาออกมานะ อีกสองตัว ไอ้ปลามังกรลูกชายปลาเงินก็ขังไว้นะ ไอ้แชปก็ ลูกไอ้แชปก็ปล่อยคุมฝูงไว้ ไอ้แก๊ป เอามาอาบแดดนะวันนี้ ม้าน้ำนี่มันหล่อจริงๆ เลย